เรื่องใหญ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ หัวค่ำวันนี้ เจย่าดีว่าระดับตำนานตัวแม่ ล้มตัวเองลงบนงานสุดท้ายในนามของค่ายเพลง ชาวเน็ตยังขุดไม่เลิกนะคะ
โอกาสดีๆแม่งเข้ามาในชีวิตแกเว้ย
ว่าดีว่ารุ่นแม่รายนี้ไม่ได้ก่อวีรกรรม
แกแม่งไม่เคยรักษาไว้เลยอะ
เยี่ยวนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แฟนคลับหลายๆคนของเธอ
ฉันก็ทำของฉันแบบนี้มาตลอดอ่ะ
ก็เริ่มออกมายอมรับว่า
มันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
จริงๆแล้ว
จนกระทั่งไอ้โซเชียลบ้าบออะไรเนี่ย
ก็รู้อยู่แล้วว่าเจย่า
มันอะจ้องจะแฉฉันรายวัน
นานแล้ว
จ้องจะแฉแกรายวัน
และความ support มาตลอด
หรือว่าแกมีเรื่องให้เขาแฉ
ก็ไม่อยากจะพูดถึง
ฮะ
จนมาจนถึงจุดแตกหักในงานเมื่อคืนนี้ค่ะ
คนก็ด่าฉันเยอะแล้วนะ แต่พี่ไม่เคยว่าฉันเลยอะ แล้วทำไมอยู่ๆวันนี้ถึงมาว่า
เออ ฉันไม่เคยว่า ใช่ ฉันแม่งดูแลแกอย่างดีเว้ย ตามใจทุกอย่าง ฉันแม่งไม่เคยคิดเลยนะเว้ย ว่าฉันหวังดีกับแก แม่งทำร้ายแกเว้ย เจ๊ แกต้องยอมรับเว้ย ว่าแกแม่งหมดแล้วเว้ย แม่งหมด ไม่มีที่ยืนบนวงการแล้ว จบ กูก็หมด หมด
อะไรพี่เผาหมายความว่าไง
ให้ฉันได้อยู่กับตัวเองบ้าง นะ ชีวิตที่แม่งตื่นมา ไม่ต้องมีแกคนแรกไง
พี่เผา
ฉันลาออก โชคดี
พี่พูดเล่นใช่ป่ะ
หลังจากนี้ก็คงเหลือไว้แค่เพียงตำนานเพลงของเจย่า
ใจดีๆต้องโดนกระหน่ำและซ้ำไม่เคยดูแล